ในส่วนของการถักชั้นที่3นะครับก็จะใช้เส้นแกนแค่1เส้นนะ แล้วก็เส้นที่จะถักเนี่ย ผมจะตัดมาทั้งหมด1เส้นนะ ตัดประมาณ70เซนติเมตรเอ้ย70นิ้วนะ ตัดประมาณ70นิ้วนะตัดมา1เส้นนะ ก็เราก็จะทำการมัด ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ มัด เงื่อนทั่วไปนะเนี่ย นะครับ มัดแบบนี้แล้วเราก็มาเริ่มถักนะ ซ้ายขึ้นบนแกนเนี่ยข้ามมาขวา ขวาทับซ้ายลอดใต้แกนโค้งขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นการถักลายแบนนะถักสลับซ้ายขวา แล้วก็ขวาข้ามมาซ้าย ซ้ายทับขวาลอดใต้แกนแบบนี้นะครับ แล้วก็ซ้ายข้ามมาขวา ขวาทับซ้ายแบบนี้นะ ขวาข้ามมาซ้ายซ้ายทับขวาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลายแบนนะพี่น้อง แล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะแบบนี้นะครับ สำคัญนะมือใหม่นะการฝึกดึงเชือกนะครับเราต้องดึงเชือกให้มันสม่ำเสมอนะพี่น้อง ดึงเชือกให้แน่น ให้สวยนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักวิธีดึงเชือกนะหรือเทคนิคการดึงเชือกเนี่ย เราต้องหมั่นฝึกฝนนะครับเดี๋ยวพวกเทคนิคและวิธีการเนี่ยมัน จะผุดขึ้นมาเองนะนี่นะครับ เราจะมาถักปิดตรงนี้นะสีเขียวนะครับเห็นไหมมันจะเป็นลายเล็กเก้แบบ สวยมากนะ เราจะถักให้มันหุ้มตัวนี้เลยนะครับถักให้มันหุ้มตัวนี้นะถักไปเรื่อยๆนี่นะครับเมื่อเราถักมาแล้วนะเราก็มาวัดดูนะว่ามันโอเคไหมเราจะวัดกันแบบคร่าวๆนะไล่มาเนี่ยเหมือนมันจะโอเคแล้วนะครับ เราก็ ถอดออกมาเลยนะ เนี่ยเอาออกมา ถอดเส้นแกนออกมาแล้วเราก็มาวัดดู ปลายมันจะโหลดกันไหมเห็นไหมมันจะโหลดกันพอดีนะครับ นี่นะมันจะโหลดกันพอดีนะแล้วก็ถอดออกมาทั้งสองฝั่งเลย นะ นี่นะครับเมื่อเราถอดออกมานะเราก็จะมาทำการประกอบนะครับ นี่ เส้นที่เราถักเนี่ยเราแยกออกแบบนี้นะ ส่วนเราประกอบนะ รอยมัด ก็เหมือนเดิมนะครับมัดให้มันอยู่ตรงกันนะ เอาเข้ามาแบบนี้นะครับ เข้ามาประกอบ เห็นไหมมันจะเข้าล็อกพอดีเลยเห็นไหมครับ นะแล้วก็ทำการมัดนะครับ วิธีมัดก็มัดเหมือนเดิมนะครับ มัดให้ มันอยู่ตรงรอยต่อของมันเนี่ยนะ มัดแบบนี้นะครับ ดึงให้มันแน่นนิดนึงนะครับ เห็นไหม มัดอีกรอบนึงนะครับ แล้วเราก็มาจัดบีบเข้าให้มันเข้า ล็อกของมันนะแล้วเราก็ ทำการดึงให้มันแน่นนะครับ ดึงแบบนี้เลย เห็นไหมมันจะแน่นแล้วเห็นไหมครับ มันจะเข้าล็อกของมันพอดีนะแบบนี้นะครับเห็นไหม นะ ดึงซ้ำอีกรอบนึงให้มันแน่นๆนะครับ แบบนี้เลย เมื่อเราดึงแน่นแล้วนะ เส้นที่เรามัดเนี่ยเส้นแกนของมันเนี่ย แล้วก็จะมามัด ตึงแกนเหมือนเดิมนะพี่น้อง นะ มัดตึงแกนไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ผมก็ได้ทำการมัดไว้แล้ว นะมันจะเหลือเส้นถักอยู่2เส้นแบบนี้นะ อันนี้คือมัดตึงแกนไว้แล้ว เหลือเส้นถักอยู่2เส้นนะแบบนี้นะ นี่นะครับพี่น้อง มันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะมาเริ่มถักนะการถักเนี่ยเป็นการมัดบนล่างนะ อันนี้คือจะมัดบนก่อนนะ มัดบนมัดยังไงนะ มัดแบบนี้นะคือ เอาฝั่งซ้ายข้ามมาฝั่งขวาฝั่งขวาทับซ้ายเนี่ยคือมัดแบบเนี้ย นะครับมัดปกติทั่วไปนะ นี่นะครับ นี่นะเอามือประคองหน่อยอย่าเพิ่งดึงแน่นนะ ประมาณนี้แล้วก็มัดล่างก็คือมัดใต้แกนนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วก็ดึงนะครับ ขึ้นบนแกนนะแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึง ข้างล่างแกนแบบนี้นะก็คือมัดเงื่อนธรรมดานะแต่ว่า เป็นการมัดบนล่างนะครับแบบนี้นะ มัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของการมัดนะครับเป็นมัดบนมัดล่างนะลวดลายมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ นะ ผมก็จะมัดอยู่ที่ประมาณ ถักมาประมาณ1นิ้วนะ1นิ้วกับอีก2ขีดนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ถอดออกมาเลย นี่นะครับ ตัดออกมาแล้วนะ อยู่ในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็มาตัดปลายออกนะครับเนี่ย ปลายที่เราถัก ตัดออกให้มันเหลืออยู่ประมาณสัก 1-2 มิลนะครับแล้วก็ไฟจุดนะ ไฟจุดเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ เมื่อไฟจุดแล้ว มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะ เมื่อเราใช้ไฟจุดแล้วนะมันจะเป็นแบบลักษณะอย่างนี้ ก็โค้งเข้ามาทำห่วงนะครับเนี่ย มันจะโค้งมาลักษณะอย่างนี้นะเนี่ย โค้งเข้ามานะแล้วก็มัด ปกติทั่วไปนี่แหละนะครับมัดเงื่อนธรรมดานะ นี่นะครับ ตอนที่เรามัดเนี่ยพยายามดึงแบบนี้ดึงให้เชือกมันถ่างออกทั้งสองฝั่งแบบนี้ เอาปลายนิ้วชี้ดันขึ้นแล้ว นิ้วโป้งกดลงอย่างนี้นะครับ นะประมาณนี้นะ แล้วเราก็มัดอีกรอบนึง นะครับ คือตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะในการมัดนะครับ อย่าไปใจร้อน นี่นะครับ แบบนี้นะมันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะมัดดึงให้มันแน่น แบบนี้นะครับเห็นไหม ห่วงมันก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะ แล้วทีนี้ผมก็จะพาทำ แบบนี้ต่อนะครับยังไม่จบนะก็จะมัดบนมัดล่างเหมือน เคยนะ เวลาที่เรามัดเนี่ย ใช้มือ ประคองหน่อยอย่าไปดึงให้มันแน่นมากนะครับ เนี่ยมัดบนมัดล่างแบบนี้นะ นี่นะครับ แค่นี้นะพี่น้อง แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ ก็ไฟจุด ตัดนะครับ ให้เหลือปลายเชือก 2-3 มิลนะครับ จุด เนี่ย นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมใช้ไฟจุดแบบนี้เลยนะ แล้วตรงส่วนนี้นะครับเราจะมาใช้กาวร้อนหยดนะ ติดไว้นะครับ เนี่ยติดตรงนี้ ติดทำไมนะครับติดเพื่อ เพิ่มความแข็งแรงให้กับ ตัวห่วงสร้อยของเรานะครับอย่าไปใช้เยอะนะครับเนี่ยใช้แค่จุดนี้จุดเดียวพอ แค่นี้ก็จบแล้วสร้อยทั้งเส้นอย่าไปใช้อะไรให้มันมากมายนะครับ เนี่ย นะเดี๋ยวเราก็จะมาถักหัวขุนใส่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของการถักหัวขุนนะครับก็จะมาถักอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็ตึงแกนให้เป็นคู่ขนานนะ แล้วตัดเส้นที่จะถักมาประมาณ20 นิ้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะทำเหมือนกันเลยกับตัวนี้ ชั้นสีแดงสีเหลืองเนี่ยทำเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะครับ ก็แบบนี้เลยนะ ถ้าใครไม่ทันก็รีกลับไปดู ตอนทำชั้นแรก <coughs> สีแดงสีเหลืองนะครับ <coughs> แบบนี้เลยนะ เมื่อมัดเสร็จแล้วก็จับไขว้กัน แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือดันเข้านะ แล้วก็เอาตัวนี้มาวัดดูนะพี่น้อง เนี่ยเอามือบีบเข้า ให้มันเหลือห่วงไว้พอดีสวยงามนะแบบนี้นะครับ นะแค่นี้นะ เดี๋ยวเราก็ทำการมัดเลยแบบนี้ นะครับ มัดเสร็จแล้วก็จับไขว้ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหุ้มตัวนี้นะ เนี่ยเราถักไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหุ้มตัวนี้นะ เราถักมาได้สักพักนะครับแล้วก็มาวัดดูมันหุ้มไหมอันนี้น่าจะหุ้มนะ หุ้ม เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่ามันประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ1นิ้วนะครับนะ1นิ้วก็หุ้มตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ตัดปลายเชือกทิ้งนะครับแล้วก็ตัดออกมาเลยนะ ตัดออกมาอย่างนี้นะครับ ก็หงายขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็พับเข้าในแบบนี้นะ นี่นะครับ เอามือหยิกไว้นะแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็ เราจะมามัดตรงนี้นะประกอบเข้าเลยนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะพี่น้อง ปึ๊บ เรามัดเนี่ย ก็มัดปกติทั่วไปเหมือนเดิมนะพี่น้อง นี่นะครับ อย่าไปใจร้อนมากนะเวลามัดนะครับ ถ้าเรามัดตรงนี้เราต้องประคองนิดนึงนะพี่น้อง นี่นะครับ มัดอีกรอบนึงนะ นี่นะครับ แล้วเราก็มาเล็งดู ว่ามันสวยไหมนะ ถ้ามันโอเคแล้วเราก็ค่อยๆดึงเข้านะพี่น้อง ไล่เข้าให้มันแน่นปึ๊บ นะแล้วเราก็มามัดตัวนี้ทีนี้ อันบนนะแล้วก็มัดอีกรอบนึง ปึ๊บ นี่นะครับ มัดอีกรอบนึงนะ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงค่อยๆดึงเข้าให้มันแน่นนะพี่น้อง ดึงไปด้วยจัดไปด้วยนะถ้ามันไม่สวยนะครับ ถ้ามันไม่สวยแล้วก็จัด บีบนวดๆไปนะพี่น้อง นี่นะครับ แล้วก็ดึงให้มันแน่นทีนี้ เนี่ยแน่นแบบนี้เลยนะ นี่นะครับแบบนี้นะ ก็ พับเข้ามาแบบนี้เหมือนเดิมนะ พับเข้ามา ให้ปลายเชือกมันมาตกอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหม มือบีบไว้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ พับเข้ามาแบบนี้นะครับ นะแล้วก็บีบไว้ เนี่ย ตัดออกมันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็จะมาทำตรงนี้นะครับถักใส่ตรงนี้นะก็จะเป็นการถักลายแบนแบบนี้นะครับถักใส่ตรงนี้นะ ในส่วนของขั้นตอนการถัก ตรงนี้นะครับถักปิดตรงนี้เนี่ย ผมจะใช้เส้นแกน1เส้นนะแล้วก็เชือก2สีก็จะเป็น สีเขียวกับสีเหลืองนะ ก็ มันเคยเอามือบีบไว้อย่างนี้นะบีบไว้นะครับ เนี่ยตรงปลายมันเนี่ยบีบไว้อย่างนี้นะ บีบไว้แล้วก็เอามือบีบไว้แบ่งเชือกออกเป็น2ฝั่งนะ แล้วก็ เอาสีเขียวข้ามมาฝั่งซ้าย สีเหลืองข้ามสีเขียวลอดใต้แกนมาแบบนี้นะครับ นะเนี่ยแล้วค่อยๆค่อยๆดึงเข้านะพี่น้องเนี่ย อย่าเพิ่งไปปล่อยมือนะแล้วก็ สีเขียวข้ามมาฝั่งขวา สีเหลืองข้ามเขียว นะ ก็ลอดใต้มาแบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงแบบนี้อย่าไปดึงแน่นนะ แล้วก็เขียวข้ามมาซ้าย แบบนี้นะครับปึ๊บ เขียวข้ามมาขวาแบบนี้นะให้ท่องด้วยนะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะครับจะเป็นลายนี้นะ ก็ถักมาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวานะครับซ้าย ขวา แบบนี้นะครับพี่น้อง เนี่ย เราจะถักให้มันหุ้มตัวนี้นะพี่น้องนะให้มันปิดตัวนี้นะ นี่มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ถักไปเลยนะครับให้มันปิดนะ เมื่อเราถักมาได้สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดออกมาวัดดูนะว่ามันได้หรือยังนะครับ เดี๋ยวเราก็มาวัดดูว่ามัน หุ้มหรือยัง ว่าปลายมันเนี่ยมันชนกันหรือยังนะครับเนี่ย ปลายมันจะชนกันเป๊ะเลยนะครับนะแบบนี้นะ แล้วก็ถอดออกมาได้เลยทีนี้ นะครับ มันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะ แล้วก็ทำการตัด เส้นที่เราถักนะครับ ตัดให้เหลือปลายอยู่ประมาณ 1-2 มิลนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะ แบบนี้นะครับแล้วก็ไฟจุดนะ เวลาจุดเนี่ยให้พับเส้นแกนไว้ดีๆอย่าให้เปลวไฟไปโดนส่วนอื่นนะครับ ให้เปลวไฟเนี่ยโดนเฉพาะตรงที่เราจะจุดเท่านั้นนะ เนี่ยพับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะ เรียบร้อยแบบนี้นะ เวลาที่เราประกอบนะ เราจะเอาฝั่งนี้ ประกอบแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะหงายขึ้นมาประกอบแบบนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ มาผมจะประกอบยังไงก็ได้นะครับผมไม่ซีเรียสนะ ดูที่ความเหมาะสมและความสวยงามนะเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็มัดเลยรอยมัดก็ให้มันอยู่ตรงเดิมนะครับ เวลามัดนะ แบบนี้เลยเห็นไหม สวยมากนะพี่น้อง เวลาที่เราจะมัดเนี่ยเราก็ใช้มือจัดหน่อยนะ บีบนวดๆนิดนึงนะครับแล้วก็มัดอีกรอบนึง นะครับเนี่ยเห็นไหม อยู่ลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็ มาจับให้มันเข้า ร่องเข้ารอยแล้วเราก็ ดึงมันเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ แค่นี้ยังไม่จบนะครับ ดึงมัน ให้แน่นนะครับแล้วก็ตัด ให้ปลายเหลือประมาณ2 มิลนะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟจุด เนี่ยนะครับ ไฟจุดแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาถักใส่ตรงนี้อีกนะครับ ในส่วนของการถักในตรงจุดนี้นะครับผมจะมาถักใส่ตรงนี้นะ เห็นไหมเราเวลาเรามองดูมันยังดูเว้าอยู่เลยนะมันยังไม่ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่สำหรับผมยังไม่สวยงามนะจะทำทั้งทีมันต้องจัดเต็มนะครับ ผมก็ ทำการตึงแกนไว้1เส้นนะครับ แล้วก็ตัดเส้นที่จะถักมา ประมาณ50นิ้วนะครับ แล้วก็ทำการมัดเลย มัดปกตินะ นี่ครับมัดเสร็จแล้วนะ ก็ถักแบนนะสลับซ้ายขวานะ แบบนี้นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะนับไปนะ ซ้ายอันนี้ก็ขวานับยังไงก็ข้ามมาขวาเนี่ยเอาฝั่งซ้ายข้ามมาขวาเนี่ยนับขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ถักไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราถักมาแล้วนะครับมันจะเป็นลายแบนแบบนี้นะ พี่น้องแล้วเราก็ถอดออกมา ถอดออกมานะแล้วเราก็มาวัดดูนะตรงนี้นะครับ มาวัดดูว่ามันหุ้มหรือยังนะครับ นี่นะเราจะมาวัดกันแบบนี้นะพี่น้อง มาวัดดูนะเวลาวัดก็จัดดีๆนะครับ ว่ามันหุ้มหรือยังอ้อนี่เห็นไหมครับมันจะโหลดกันพอดีเลยนะมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ทำการตัดออกมาเลย นะครับ ตรงนี้เราก็ใช้ไฟจุดนะเหมือนเดิมนะพี่น้อง ตัดให้ปลายเชือกเหลือประมาณ 1-2 มิลนะครับ นะ นี่นะครับมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็ใช้ไฟจุด นี่นะครับ แบบนี้นะ เห็นไหมมันจะเป็นลายแบนนะขี้เทียนเยอะอย่าไปตกใจมีวิธีจัดการนะครับ ไปไล่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะผมสอนวิธีเก็บขี้เทียนไปแล้วนะครับ มาแล้วเราก็มาประกอบกันเลยนะ ประกอบอันนี้จะเป็นด้านหลังนะเวลามัดเนี่ยต้องการเราจะมัดโชว์ด้านหลังนะด้านหน้ามันจะต้องสวยแบบนี้นะ เห็นไหมครับ ไร้รอยต่อ นะ ด้านหลังจะเป็นรอยมัดนะครับ แล้วก็ ประกอบเข้าแบบนี้นะพี่น้อง เห็นไหมเนี่ยพยายามทำให้มันเป็นแบนๆนะพี่น้องนะ เนี่ย พยายามทำให้มันเป็นแบนๆนะค่อยๆนะครับใจเย็นๆนะตรงจุดนี้นะ อย่าไปใจร้อนกับมันมากนะ ครับเนี่ย แล้วก็มัดก่อนหนึ่งรอบ มัดก่อนนะ มันจะได้ ทำการจัดง่ายๆหน่อย หนึ่งรอบสองรอบไปเลยนะครับ มัดสองรอบแล้วนะเนี่ย เห็นไหมมันจะมาปิดตรงเนี้ยสวยแต่เนี่ยมันยังไม่สวยเราต้องมาจัด นะพี่น้องให้มันสวยนะ ให้มันเข้าร่องเข้ารอยของมันแบบนี้นะเห็นไหมครับมันจะแลสวยงามเลยนะ เนี่ยนะครับ จัดให้มันเข้าร่องเข้ารอยของมันนะครับ นี่นะ แล้วเราก็ทำการมัดนะ ค่อยๆดึงเข้านะครับแบบนี้นะ ดึงเข้ามาแล้วแล้วก็มาจัดอีกทีนึง ให้มันสวยงามสุดๆนะ เอาแบบสวยที่สุดเท่าที่จะสวยได้นะครับ เห็นไหมแบบนี้นะพี่น้อง นี่นะครับ แล้วเราก็มามัดดึงเข้าอีกทีนึงให้มันแน่นโอเค ครับอันนี้คือ แน่นแล้วมันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้เลย สร้อยห้อยพระนะครับ นะแล้วเราก็มาตัดจุดเลยตรงนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ตัดแบบนี้เลยนะ ตัดจุดนะครับเนี่ยก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับสร้อยพระ หนึ่งห่วงนะ ลายเล็กเก้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเก็บขี้เทียนอีกรอบนึงนะพี่น้อง ก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการเก็บขี้เทียนนะเราก็จะเตรียมทิชชู่มา1แผ่นนะ แล้วก็ตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำการเก็บขี้เทียนนะ เป็นแอลกอฮอล์ 100% นะครับที่เขาใช้เลี่ยมพระกันนะ นี่นะครับ แล้วเราก็ลน ใช้ตะเกียงลนแบบนี้นะพี่น้อง ลนแล้วก็ทิชชู่ซับขี้เทียนออกแบบนี้นะ เอาทิชชู่ซับออกนะครับ เอาทิชชู่ซับออกนะครับ เห็นไหมมันจะไม่มีขี้เทียนเห็นไหมครับ ขี้เทียนมันเยอะเราก็แค่เอาทิชชู่ซับออกนะ แล้วทีเนี้ย แล้วก็ลนเลยนะครับ แบบนี้นะยาวๆเลย ค่อยๆลนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอย่าไปลนแช่นะเดี๋ยวเชือกมันจะไหม้นะครับ เนี่ยค่อยๆลนแบบนี้ เห็นไหมเวลาที่เราลนเนี่ยเชือกเรามันจะเงาวับเลยนะ มันจะขึ้นเงาทันทีนะครับ เพราะว่าขี้เทียนเนี่ยมัน จะช่วยทำให้เชือกของเราเนี่ย สร้อยพระของเราเนี่ยมันเงาวับเลยถ้ามันโดนไฟนะ เนี่ยนะครับค่อยๆลนไปทีเรื่อยๆนะ อย่าไปใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟเบาๆ ก็ลนให้มันทั่วนะ เทียนมันก็จะละลายซึมเข้าไปในตัวสร้อยนะ มันก็จะทำให้สร้อยของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ นี่นะแบบนี้นะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็รอให้มันเย็นสักพักหนึ่งเราก็ถ่ายรูปจัดส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ